สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำแกงเขียวหวานให้ดูนะครับผม แกงเขียวหวานมันเป็น อาหารแบบไทยๆเราเนาะ แล้วก็งานเลี้ยงทุกที่จะใช้แกงเขียวหวาน เพราะว่าเราสามารถกินกับขนมจีนได้เนาะครับเนาะหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะครับ แต่คุณค่าของแกงเขียวหวานอ่ะมันมีกะทิมีอะไรนะฮะมันไม่ใช่ ไปเพิ่มหลอดเลือดนะ เพราะว่ามันเป็นกะทิเนาะ แต่เวลาเราผัดอ่ะ เราผัดผมเตรียมไว้แทบจะ เราก็ซื้อพริกแกงนะครับ ถ้าเราไปตำก็คงจะยุ่งยากเนาะสมัยนี้เนาะ ใช้ความรวดเร็วไว้ แล้วก็ใช้หัวกะทินะครับ เวลาผัดเนาะ ใช้ หัวกะทิเข้าไปนะครับ ตักเอาข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ คั่วผัดให้มันจนขึ้นมันนะ แตกมันแล้วเราถึง ใส่ เครื่องแกงเราใส่ พร้อมกับกะทิแล้วให้มันแตกมัน เนาะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีกะทิ มีน้ำตาล ปึกน้ำตาลปี๊บนะครับผม แล้วก็มะเขือ เปราะนะครับเนาะ หั่นสี่นะ แล้วก็มีไก่ เพราะแกงเขียวหวานไก่เนาะ แล้วก็กะทิครับผม เทกะทิใส่หม้อลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอา พริกแกงนะครับผมใส่ลงไป แกงเขียวหวานไม่ทำไม่ยากหรอกครับผม แต่อร่อยแบบรสชาติแบบไทยๆเรานะครับ เป็นกะทิเป็นหลักเนาะคนสมัยก่อนเขาก็ ใช้กะทิทำกับข้าวเป็นหลักเลย ให้มันแตกมันนะครับ ถ้ากะทิไม่พอเราก็ใส่ไป แกงเขียวหวานไก่ครับ จะแบบ คนนิยมกันทั่วไปเนาะ มาใส่ขนมจีน รสชาตินี้ ตบท้ายด้วยใบ โหระพานะครับผม อร่อยแบบไทยๆเนาะ กินได้ ทุก งานเลี้ยงงาน จัดสรรพวกนี้ขึ้นบ้านใหม่จัดวันเกิดเลยนะครับ ใช้เขียวหวานนะเป็นหลักเนาะ ให้มันเริ่มแตกมันกันนะครับ ช่วงนี้เราถ้ามีใบมะกรูดเราก็ฉีกใส่ไปด้วย คนให้มันเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกมัน มันแตกมันถ้ามันเริ่มแตกมันแล้วก็เริ่มใช้ได้ เราก็เอา ไก่เข้าไปคลุกก่อนนะครับผม ระวังไฟไหม้ตูด เราใช้น้ำผสมลงไปหน่อยก็ได้นะครับ ถ้ามันเข้มข้นเกินไป มันเริ่มแตกมันแล้วนะครับผม ปุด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 แตกมันอย่างเงี้ยแล้วก็ เนี่ยมันเริ่มแตกมันปุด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 ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไก่เข้าไปคลุกเข้าไปเลย